Good afternoon คุณกำลังฟังมองรอบทิศคิดทันข่าว ทางสถานีวิทยุ FM 97.0 MHz
คุณฟังคะเริ่มต้นในส่วนของปีใหม่นะคะก็ต้องมีการติดตามเรื่องของภาครัฐบาลที่จะต้องจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2569 เวลานี้เดินไวมากจริงๆนะคะนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมค่ะก็ลุยนำทัพจัดทำคำของงบประมาณปี 2569 มอบนโยบายวัฒนธรรมขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะคะเน้น 4 นโยบาย 3 แนวทาง 2 รูปแบบ 1 เป้าหมาย และก็กำหนดเป้าหมายตัวชี้วัดผลลัพธ์ที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชน และก็เป้าหมายของกระทรวงวัฒนธรรมที่สำคัญก็คือกระทรวงสังคมกึ่งเศรษฐกิจนะคะทั้งนี้ค่ะก็มีการเตรียมความพร้อมนะคะนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเปิดเผยค่ะว่าในการประชุมเตรียมความพร้อมในการจัดทำคำของงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2569 ตามนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเพื่อนำเสนอครม.นะคะก็บอกว่ามีมติเห็นชอบตามที่สำนักงบประมาณนำเสนอแนวทางการจัดทำงบประมาณและปฏิทินงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2569 ก็ให้หน่วยงานรับงบประมาณนำไปกำหนดแผนการปฏิบัติงานและก็แผนการใช้จ่ายนะคะให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 13 นโยบายและแผนระดับชาติว่าด้วยความมั่นคงแห่งชาติและนโยบายสำคัญของชาตินะคะและก็ให้มีการบูรณาการการทำงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานด้วยเพื่อลดความซ้ำซ้อนเกิดความคุ้มค่าในการใช้จ่ายงบประมาณในส่วนของนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมก็นำเสนอนโยบายวัฒนธรรมขับเคลื่อนเศรษฐกิจมีกรอบแนวคิดขับเคลื่อนงานคือ 4 นโยบาย 3 แนวทาง 2 รูปแบบ 1 เป้าหมาย 4 นโยบายได้แก่ 1 ทุนการส่งเสริมสร้างสรรค์ผลักดันทุนทางวัฒนธรรมให้เป็นทุนทางเศรษฐกิจ 2 ระบบนิเวศเสริมสร้างระบบนิเวศและพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเศรษฐกิจวัฒนธรรม 3 คนเสริมพลังสร้างสรรค์ให้คนเป็นปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจวัฒนธรรมและ 4 สินค้าและบริการพัฒนาและผลักดันสินค้าและบริการทางวัฒนธรรมให้มีส่วนแบ่งเพิ่มขึ้นในตลาดโลกนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นนโยบายนะคะส่วนแนวทางค่ะได้แก่นะคะ 1 เชื่อมโยงอุตสาหกรรมวัฒนธรรมกับอุตสาหกรรมสาขาอื่นๆอาทิวัฒนธรรมกับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีวัฒนธรรมกับการเกษตรวัฒนธรรมกับการแพทย์ 2 ร่วมมือบูรณาการความร่วมมือกับทุกภาคส่วนและทุกหน่วยงานโปร่งใสไม่โซโลไม่ซ้ำซ้อนนะคะและ 3 คือความยั่งยืนคำนึงถึงความยั่งยืน 3 มิติคือประโยชน์ที่ยั่งยืนแก่ประเทศชาติและประชาชนการบริหารจัดการที่ยั่งยืนและคุณค่าของวัฒนธรรมที่ยั่งยืนอันนี้เป็น 3 แนวทางนะคะส่วน 2 รูปแบบค่ะได้แก่รักษาสิ่งเดิมและเพิ่มเติมสิ่งใหม่นะคะโดยมีเป้าหมายคือเศรษฐกิจวัฒนธรรมเป็นหนึ่งในปัจจัยหลักในการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศได้แก่เศรษฐกิจเติบโตเร่งเพิ่ม GDP ด้านวัฒนธรรมผ่านอุตสาหกรรมสร้างสรรค์สังคมยั่งยืนเพิ่มจำนวนแรงงานทักษะสูงด้านวัฒนธรรมให้เข้าสู่ระบบวิชาชีพและสู่เวทีโลกประเทศไทยถือเป็นหนึ่งใน 25 ประเทศที่มีอิทธิพลด้านซอฟต์พาวเวอร์ในมิติวัฒนธรรมในปี 2570 นะคะทางนี้เรื่องการจัดทำงบประมาณนั้นก็มอบนโยบายให้เกิดประสิทธิภาพไม่ซ้ำซ้อนแต่ละหน่วยงานก็ต้องไปจัดทำแผนงานโครงการกำหนดเป้าหมายและก็ตัวชี้วัดนะคะภารกิจหลักนั้นต้องดำเนินการต่อเนื่องให้งบประมาณนั้นดำเนินการโดยการรักษาสิ่งเดิมและจัดทำแผนงานและโครงการใหม่ที่จะขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงวัฒนธรรมและรัฐบาลควบคู่ไปกับการเพิ่มเติมสิ่งใหม่ผลักดันกระทรวงวัฒนธรรมสู่กระทรวงสังคมกึ่งเศรษฐกิจโดยใช้อัตลักษณ์พื้นถิ่นทุนทางวัฒนธรรมมรดกภูมิปัญญาสร้างมูลค่าเพิ่มและก็พัฒนาให้เกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนนะคะอันนี้ก็เป็นแนวนโยบายของกระทรวงวัฒนธรรมนะคะคุณสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ ซอฟต์พาวเวอร์ในเมืองไทยของเรานะคะฟังพูดถึงแล้วประเทศไทยของเราก็เป็นที่ที่นักลงทุนนั้นนะคะแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างชาตินั้นกำหนดให้เป็นเป้าหมายปลายทางอยู่แล้วเราก็มาช่วยกันพัฒนาประเทศชาติของเรานะคะและตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าประเทศไทยของเรานะเราก็ได้รับ การมองถึงและก็อยากจะมาเที่ยวเมืองไทยของเรามากขึ้นนะคะอย่างสถิติต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ผ่านมานะคะและในงาน Amazing Thailand Countdown 2025 เนี่ยที่ไอคอนสยามซอฟต์พาวเวอร์ที่ดีเลยที่ดึงดูดนะคะก็คือน้องลิซ่านะคะลลิสามโนบาลนะซึ่งมาประเทศไทยของเราและเปิดการแสดงเนี่ยโอ้ทุบสถิติเลยนะคะมีผู้ชมเนี่ยผ่านการถ่ายทอดสดกว่า30 ล้านคนทั่วโลกเลยทีเดียวนะคะก็เราน่าจะได้ประโยชน์จากลิซ่าเยอะมากเลยในการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์และก็ตอกย้ำให้ประเทศไทยของเรานั้นเป็น Countdown Destination ที่ยิ่งใหญ่อลังการติดระดับโลกนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
คุณกำลังฟังรายการมองรอบทิศคิดทันข่าว นำเสนอข่าวสารสาระน่ารู้เล่าสู่กันฟัง โดยสิริพรวิไลรักษ์และทีมข่าวคุณภาพ FM 97 Quality News Station
สนับสนุนโดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร